คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวพระราหูจะย้ายราศีครั้งหนึ่งจะใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับในช่วงของวันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพระราหูจะย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในตำแหน่งของแต่ละราศีทั้งสิบสองลัคนาราศีจะส่งผลอย่างไรบ้างเรามาดูราศีแรกก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษดาวพระราหูมาจากเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภความสุขและความสำเร็จและโชคลาภก็คือการที่จะลงทุนนะครับดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมตำแหน่งลาภะช่วงหลังจากวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปหนึ่งปีครึ่งนี้จะทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีช่องทางในการลงทุนการเงินความสำเร็จโชคลาภที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับอีกราศีหนึ่งคือคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภดาวพระราหูเป็นดาวเกี่ยวกับกรรมะคือการงานดาวการงานย้ายเข้าสู่ราศีกุมเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภช่องทางทางการงานที่ดีการเงินจะดีขึ้นแล้วงานที่ได้มาจะเป็นงานที่สำเร็จง่ายจะเป็นงานที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ขาดสายและคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภช่องทางการงานจะดีมากๆนะครับอีกหนึ่งราศีนั่นคือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนดาวพระราหูมาจากเรือนสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จและดาวพระราหูเข้าสู่ราศีกุมทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนั้นมีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นทำอะไรก็แล้วแต่จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับและอีกหนึ่งราศีนั่นคือคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎดาวพระราหูมาจากเรือนมรณะและดาวพระราหูเข้าสู่เรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีการที่ดาวพระราหูเป็นมรณะเข้าสู่เรือนตัวเองเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ไม่ได้ไปกระทบเรือนอื่นๆไม่ได้ไปกระทบการงานการเงินใดๆนะครับเขาอยู่ในตำแหน่งของเขาเองก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎครับนี่คือดวงของทั้งสี่ลัคนาราศีที่ดาวพระราหูจะย้ายราศีในวันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ